หัวน้องชายบอกสุขภาพจริงไหมครับ แล้วเราเนี่ยต้องสังเกตตอนไหนครับ มันจำเป็นไหมที่น้องชายต้องตื่นในตอนเช้าทุกวัน
อย่างแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะของหัวจริงๆปกติเราดูกันเราดูแค่ว่าขลิบกับไม่ขลิบนะคะ กลุ่มขลิบเนี่ยก็จะมีอุบัติการณ์ของโรคมะเร็งตรงหนังหุ้มปลายน้อยกว่า
ค่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดง่ายกว่า
อืม
ไอ้พวกขี้เปียกต่างๆก็ไม่ค่อยสะสม อันนั้นคือข้อดี ส่วนในกลุ่มของเอ่อที่เขาไม่ได้ขลิบเนี่ยก็ต้องระวังบางทีมันก็มีปัญหาได้เช่นรูดลงมาแบบได้ไม่สุดเราเรียกว่า priapism อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าจะบอกว่าดูแค่รูปทรงแล้วดูแค่หัวแล้วมันบอกสุขภาพได้ไหม เอ่อ ถ้าเป็นทางการแพทย์ตะวันตกก็ยังไม่มีใครใช้วิธีนั้นดูเนาะ
อืม
ไม่งั้นก็คงไม่ต้องตรวจร่างกาย
ค่ะ
ไม่ต้องตรวจเลือดอย่างอื่นนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของถัดมาอีกอันนึงเป็นสองคำถาม คือเรื่องการแข็งตัวของน้องชายตอนเช้า
อืม
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า morning erection อาจารย์บางท่านก็เรียกว่า เอ่อ น้องชายต้องตื่นมาเคารพธงชาติตอนเช้าเนี่ย
อืม
จริงๆควรจะต้องมีนะคะ เพราะจริงๆอวัยวะเพศชายเนี่ยมีการแข็งตัวเป็นระยะตลอดคืน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดไปอ่านในงานวิจัยก็จะใช้วงอ่ะเป็นตัววัดรอบตัวองคชาต
อืม
มันก็จะมีเป็นวัดได้แล้วก็ไปเอ่อต่อกับเครื่องที่คล้ายๆกับเครื่องวัดแผ่นดินไหวอ่ะ ไม่รู้จะเทียบยังไง
ค่ะ
เป็นพวกริกเตอร์
อาๆค่ะ
จริงๆมันก็จะโชว์ว่าอวัยวะเพศผู้ชายเนี่ยมีการแข็งตัวเป็นระยะตลอดคืนนะคะ ซึ่งพอตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่ฮอร์โมนผู้ชายเขาขึ้นสูงที่สุด
ค่ะ
ก็เป็นช่วงที่น้องชายควรจะแข็งตัวมากที่สุดเช่นกัน
อืม
ถ้าไม่มีมักจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพหลอดเลือด
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ก็มักจะเจอได้ในกลุ่มคนที่มีโรคเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดก็คือเบาหวาน ความดัน
ค่ะ
ไขมันนะคะ เป็นสามกลุ่มหลักๆเลย รวมถึงกลุ่มคนที่อายุเริ่มสูงขึ้น ช่วงเกิน สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่งฮอร์โมนผู้ชายค่อนข้างลดลงอย่างชัดเจนเนี่ย ก็ทำให้เจอได้ว่า เอ่อ การแข็งตัวตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยเจอ ถ้าตื่นมาเราไม่มี ก็คิดว่าไปตรวจร่างกายไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอให้ละเอียดจะดีที่สุดค่ะ
รักคืออะไร